สวัสดีครับในช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องน่าสนใจในเศรษฐกิจโลกเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราคาทองคำที่แบบพุ่งสูงทำสถิติใหม่เลย
ใช่ค่ะ และที่น่าสังเกตคือมันสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนตัวลงชัดเจนมากค่ะ
ครับครับ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ จะมาเจาะลึกข้อมูลจากบทความ ทองคำพุ่ง ดอลลาร์อ่อน เฟดปรับเป้าเงินเฟ้อ โลกหันหาทองแดงกันดูนะครับ
ดีเลยค่ะ เราจะได้เข้าใจว่า เอ๊ะ ปัจจัยเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่
ครับผมก็คือจะมาดูกันว่าทำไมดอลลาร์มันอ่อน แล้วทำไมทองคำถึงกลับมาเด่น มีสัญญาณอะไรแปลกๆ จากเฟดหรือเปล่า แล้วก็เรื่องที่ว่าทุนสำรองโลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปทางทองคำมากขึ้นจริงไหม แล้วก็ทองแดงทำไมอยู่ๆก็ฮิตขึ้นมา
ค่ะ ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องดอลลาร์อ่อนที่กระทบทองคำโดยตรง แล้วก็ไปดูท่าทีของเฟดเรื่องเงินเฟ้อว่าเอ๊ะเขากำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
อือฮึ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงแบบโครงสร้างใหญ่ ๆ เลยนะคะ ในสินทรัพย์สำรองของธนาคารกลางทั่วโลก แล้วก็ปิดท้ายด้วยดีลธุรกิจใหญ่ที่เกี่ยวกับทองแดงนี่แหละค่ะ
น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะตัวเลขที่เห็นล่าสุด ราคาทองคำนี่ 3,659 ดอลลาร์ต่อออนซ์ก็ไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สูงมาก
ขณะที่ดอลลาร์ก็อ่อนสุดในรอบ7 สัปดาห์ได้ มันก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น งั้นเราเริ่มประเด็นแรกกันเลยดีไหมครับ ดอลลาร์อ่อนทองคำแข็ง
ได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยนะคะ คือการปรับตัวเลขการจ้างงานย้อนหลังของสหรัฐค่ะ คือตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะมาก
อ้อต่ำกว่าคาดเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ส่งสัญญาณออกมาว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้แข็งแกร่ง ไม่ได้ร้อนแรงอย่างที่เคยประเมินกันไว้อะนะคะ
อ๋อ ครับครับ พอมีสัญญาณว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลง ตลาดก็เลยคิดไปว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น หรือลดแรงขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ก็เกิดการเก็งกำไรในตลาดทันที ว่าเฟดอาจจะต้องปรับนโยบายการเงินให้ผ่อนคลายลงนะ ซึ่งการคาดการณ์เรื่องลดดอกเบี้ยนี่แหละค่ะ ที่ไปกดดันให้ค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลง
ครับ แล้วพอค่าเงินดอลลาร์อ่อนทองคำซึ่งปกติเราก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวสวนทางกันอยู่แล้ว ก็เลยได้ประโยชน์เต็มๆเลยทะยานขึ้นทำสถิติใหม่ไปเลย
ใช่ค่ะ ทองคำก็กลับมาทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์แบบว่าหนีความเสี่ยงหรือที่เรียกว่า safe haven นะคะ อย่างชัดเจนเลยในช่วงเวลาที่นักลงทุนกังวลเรื่องทิศทางเศรษฐกิจ แล้วก็ความเชื่อมั่นในดอลลาร์มันลดลง
แต่เหมือนว่ารอบนี้เนี่ยปัจจัยที่หนุนทองคำมันดูเยอะกว่าแค่เรื่องดอลลาร์อ่อน หรือเรื่องคาดการณ์ดอกเบี้ยเฉยๆหรือเปล่าครับ เห็นในบทความเขาใช้คำว่า perfect storm ด้วย
อืมคำนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสะท้อนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวโดดๆ แต่เป็นการมาเจอกันพอดีของหลาย ๆ ปัจจัยพร้อม ๆ กันเลย ที่ส่งผลบวกมาก ๆ ต่อราคาทองคำ
ครับครับ แล้วใน Perfect Storm ครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ พอจะแจกแจงได้ไหมครับ
หลักๆ เลยนะคะก็คือ 1 อย่างที่เราคุยกันดอลลาร์อ่อนค่าต่อเนื่อง 2 คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ bond yield เนี่ยมันปรับตัวลดลงค่ะ
อ๋อ bond yield ลง
ใช่ค่ะ พอ bond yield ลงเนี่ยการถือพันธบัตรซึ่งปกติก็เหมือนเป็นคู่แข่งกับทองคำในแง่สินทรัพย์ปลอดภัย มันก็ดูน่าสนใจน้อยลงไป
อืม จริงด้วยครับ เพราะทองคำมันไม่มีดอกเบี้ย แต่พอพันธบัตรให้ดอกเบี้ยน้อยลง ความน่าสนใจมันก็ใกล้เคียงกันมากขึ้น หรือทองอาจจะดูดีกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ 3 ตลาดตอนนี้มีความเชื่อมั่นสูงมาก ว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยแน่ ๆ ในเร็ว ๆ นี้ และ 4 ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ลึกซึ้งกว่าเพื่อนนะคะ คือความเชื่อมั่นต่อเงินกระดาษ หรือ fiat currency ทั่วโลกเลย ที่ดูเหมือนว่ามันจะลดน้อยถอยลงไป
โห ประเด็นที่ 4 นี้น่าสนใจมากครับ คือหมายความว่าความเชื่อมั่นในค่าเงินที่รัฐบาลต่างๆ ออกมาใช้เนี่ย มันกำลังสั่นคลอนเหรอครับ จนคนแบบว่าหันไปหาสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้ มีมูลค่าในตัวเองอย่างทองคำมากขึ้น ลงจริงเนี่ย มันก็น่าจะโยงไปถึงประเด็นถัดไปของเราได้เลยนะครับ คือเรื่องที่ว่าเฟดอาจจะกำลังเปลี่ยนเป้าหมายเงินเฟ้อหรือเปล่า
เกี่ยวข้องกันมาก ๆ เลยค่ะ คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเราดูตัวเลขเงินเฟ้อสำคัญสำคัญของสหรัฐนะคะ อย่าง Core CPI เนี่ยก็ยังอยู่ที่ 3.1%
ครับ ยังสูงอยู่
ใช่ค่ะ ส่วน PCE ซึ่งเป็นดัชนีที่เฟดให้ความสำคัญเป็นหลักเลย เพราะมองว่าสะท้อนการใช้จ่ายจริงได้ดีกว่า ก็ยังอยู่ที่ 2.9%ค่ะ ตัวเลขทั้งสองอันนี้ก็ยังสูงกว่าเป้าหมาย 2%ที่เฟดยึดมานานนะคะ
ครับ สูงกว่าเป้า 2%ทั้งคู่เลย แต่ว่าเฟดกลับส่งสัญญาณว่าจะเตรียมลดดอกเบี้ยทั้งๆที่เงินเฟ้อยังไม่ถึงเป้าเนี่ยนะครับ อันนี้เราจะตีความยังไงได้บ้างครับ
การตีความที่เป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ก็คือเฟดอาจจะกำลังเรียกว่ายอมรับ new normal หรือสภาวะปกติใหม่ของเงินเฟ้อที่ระดับอาจจะประมาณ 3%แทนที่จะพยายามกดให้ลงไปถึง 2%แบบเข้มงวดมากๆ เหมือนเมื่อก่อน
เอ๊ะ ทำไมเฟดถึงอาจจะยอมรับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นล่ะครับ มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังเหรอครับ
เหตุผลสำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องของการหาจุดสมดุลค่ะ คือพยายามจะคุมเงินเฟ้อไม่ให้มันพุ่งไปไกลเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังไม่ให้เศรษฐกิจมันเข้าสู่ภาวะถดถอยรุนแรง จากการที่ใช้นโยบายการเงินที่ตึงตัวเกินไปนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ การยอมให้เงินเฟ้อสูงกว่าเป้าเล็กน้อย อาจจะเป็นสิ่งที่เฟดมองว่า เออจำเป็นต้องทำเพื่อรักษาเสถียรภาพโดยรวมของเศรษฐกิจเอาไว้
เข้าใจแล้วครับ เป็นการพยายามหาจุดที่พอดีๆ ระหว่างคุมเงินเฟ้อกับประคองเศรษฐกิจไม่ให้แย่ แล้วถ้าเกิดว่าเฟดยอมรับเงินเฟ้อที่ 3%จริง ๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อทองคำยังไงบ้างครับ
ผลกระทบชัดเจนเลยค่ะ คือทองคำจะยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีก เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อระดับ 3%กลายเป็นเรื่องปกติหรือ new normal เนี่ยนะคะ มันก็หมายความว่ามูลค่าที่แท้จริงของเงินสด หรือเงินกระดาษที่เราถือกันอยู่เนี่ย มันจะลดลงเร็วขึ้นตามเวลา
อือหืออำนาจซื้อน้อยลง
ใช่ค่ะ อำนาจซื้อน้อยลง คนก็จะมีแนวโน้มที่จะมองหาสินทรัพย์ที่มันสามารถรักษามูลค่าได้ดีกว่าในระยะยาว ซึ่งทองคำก็เป็นหนึ่งในคำตอบสำคัญตรงนั้นเลยค่ะ
โห เรื่องนี้มันโยงกันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ จากเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวมาถึงท่าทีเฟดที่อาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็ส่งผลมาถึงความน่าสนใจของทองคำอีกที ทีนี้มีอีกประเด็นที่แบบน่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยครับ คือเรื่องที่ว่าทุนสำรองของโลกเราเนี่ยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือมีข้อมูลล่าสุดที่เขาประเมินกันนะคะว่า มูลค่ารวมของทองคำที่ธนาคารกลางทั่วโลกถือครองอยู่เนี่ย ตอนนี้อาจจะมีมูลค่าสูงถึง 4.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ คือตัวเลข 4.2 ล้านล้านเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากที่จะแซงหน้ามูลค่ารวมของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ US Treasury ที่ธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลกถือครองอยู่ ซึ่งตอนนี้คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 3.9 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่ามีความเป็นไปได้เหรอครับที่มูลค่าทองคำในทุนสำรองของโลก จะแซงหน้ามูลค่าพันธบัตรสหรัฐไปแล้วจริง
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ แล้วถ้ามันเป็นจริงนะคะ นี่จะถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่เลยนะคะ ที่มูลค่าทองคำสำรองของโลกโดยรวม จะแซงหน้าสินทรัพย์ที่เคยเป็นแกนหลักมาตลอดอย่างพันธบัตรสหรัฐได้
ไม่น่าเชื่อเลยครับ ปกติเราก็จะเข้าใจกันมาตลอดว่า US Treasuries เนี่ยคือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุด สภาพคล่องสูงที่สุดที่ทุกธนาคารกลางต้องมีติดพอร์ตไว้ในทุนสำรองทำไมมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ขึ้นมาได้ล่ะครับ
การตีความที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือมันสะท้อนว่าธนาคารกลางทั่วโลกกำลังหันกลับมาให้ความสำคัญกับทองคำมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ แล้วก็ลดการพึ่งพิงพันธบัตรสหรัฐลง
ครับ ลดการพึ่งพิงลง
ค่ะ อาจจะด้วยหลาย ๆ สาเหตุผสมกันนะคะ ทั้งความไม่แน่นอนของค่าเงินดอลลาร์เอง ความกังวลเรื่องระดับหนี้สาธารณะของสหรัฐที่มันสูงขึ้นเรื่อย ๆ หรืออาจจะมีปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่ทำให้หลาย ๆ ประเทศต้องการกระจายความเสี่ยง แล้วก็ลดการถือครองสินทรัพย์ที่เป็นสกุลดอลลาร์ลงอะค่ะ
อืม เป็นภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงในความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินโลกที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับเนี่ย จากเรื่องทองคำของยศเปลี่ยนเกียร์นิดนึง มาที่โลหะอีกชนิดหนึ่งที่ก็กำลังร้อนแรงไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือทองแดงครับ เห็นว่ามีข่าวใหญ่เรื่องการควบรวมกิจการในอุตสาหกรรมเหมืองด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีข่าวใหญ่เลย คือการควบรวมกิจการระหว่าง Anglo American ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเหมืองแร่อยู่แล้ว กับ Teck Resources จากแคนาดาค่ะ ซึ่งการรวมกันครั้งนี้จะทำให้เกิดบริษัทใหม่ที่มีมูลค่ามหาศาลเลยนะคะ ประมาณกว่า 53,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห 53,000 ล้านดอลลาร์ การควบรวมครั้งนี้จะสร้างบริษัทที่มีความสำคัญในตลาดทองแดงขนาดไหนครับ
บริษัทใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาจากการควบรวมนี้นะคะ จะกลายเป็นผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่ติด top 5 ของโลกได้ทันทีเลยค่ะ
Top 5 เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โดยเขาจะได้ครอบครองเหมืองทองแดงที่สำคัญสำคัญหลายแห่งเลย โดยเฉพาะในประเทศชิลี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตทองแดงที่สำคัญมากๆของโลกอยู่แล้วค่ะ
ครับ การเป็น top 5 ของโลกนี่ถือว่ามีนัยสำคัญมากเลยทีเดียว แล้วทำไมดีลนี้ถึงดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่ทองแดงเป็นพิเศษเลยล่ะครับ มีอะไรสำคัญเกี่ยวกับทองแดงเหรอครับช่วงนี้
เพราะว่าทองแดงตอนนี้ถูกยกให้เป็นโลหะแห่งอนาคตเลยค่ะ
โลหะแห่งอนาคต
ใช่ค่ะ คือมันเป็นวัตถุดิบที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับเทคโนโลยีที่เป็นเมกะเทรนด์ใหญ่ ๆ ของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV นะคะ ที่ต้องใช้ทองแดงมากกว่ารถยนต์สันดาปแบบเดิมๆ หลายเท่าตัวเลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ยังรวมถึงพวกระบบพลังงานหมุนเวียน อย่างเช่น กังหันลมหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ พวกนี้ก็ต้องใช้ทองแดงจำนวนมากในระบบสายส่งไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า demand หรือความต้องการใช้ทองแดงในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตสูงมาก ๆ ตามทิศทางของโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้า
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นการควบรวมกิจการครั้งใหญ่นี้มันก็สะท้อนภาพการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นของผู้ผลิตรายใหญ่ ๆ นะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในการเข้าถึง แล้วก็ควบคุมแหล่งทรัพยากรทองแดง ซึ่งมันเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคต
ครับผม
สอนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหรือที่เรียกว่า synergy นะคะ แล้วก็รวมถึงการสร้างรายได้เพิ่มในระยะยาว จากการตอบสนอง demand ที่มันจะสูงขึ้นมากๆด้วย
ฟังดูแล้วทั้งทองคำแล้วก็ทองแดงนี่ต่างก็มีเรื่องราวที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยนะครับ ในช่วงเวลานี้พอจะช่วยสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราคุยกันมาทั้งหมด ให้เห็นภาพรวมชัดๆ อีกครั้งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สรุปประเด็นสำคัญหรือ Key Takeaway จากการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ข้อแรกเลย ดอลลาร์อ่อน หนุนทองคำคือเศรษฐกิจสหรัฐที่มีสัญญาณชะลอตัวทำให้ตลาดคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น อันนี้ไปกดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่า ซึ่งก็เป็นปัจจัยบวกโดยตรงต่อทองคำในฐานะที่เป็น safe haven นะคะ แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่น ๆ เสริมเข้ามาอีก เป็นเหมือน perfect storm ทำให้ราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งต่อไปได้ค่ะ
ครับผม
ข้อ 2 เฟดกับเงินเฟ้อ 3%คือมีสัญญาณว่าเฟดอาจจะยอมรับเงินเฟ้อในระดับที่สูงกว่าเป้าเดิมคือ 2%นะคะ อาจจะเป็นแถวแถว3%เพื่อประคองเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็จะยิ่งทำให้ทองคำน่าสนใจมากขึ้นไปอีกในระยะยาว เพราะมันเหมือนการยอมรับว่ามูลค่าเงินกระดาษมันจะลดลงเร็วขึ้น
ครับ
ข้อ 3 ทุนสำรองโลกสู่ทองคำอันนี้ก็น่าสนใจมาก คือมีความเป็นไปได้สูง ที่มูลค่าทองคำสำรองของธนาคารกลางทั่วโลก จะแซงหน้ามูลค่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่เลย ซึ่งสะท้อนการลดความเชื่อมั่น แล้วก็การพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐลงค่ะ
อือหือ
และข้อสุดท้าย ยุคของทองแดงมาถึงแล้ว การควบรวมกิจการครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมเหมืองเนี่ย มันตอกย้ำสถานะโลหะแห่งอนาคตของทองแดง ที่มันจำเป็นมาก ๆ ต่อการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าทำให้การแข่งขันเพื่อเข้าถึงทรัพยากรนี้มันเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปก็คือ ทองคำยังคงมีบทบาทสำคัญนะครับ ในฐานะสินทรัพย์ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ในยุคที่ค่าเงินดอลลาร์แล้วก็นโยบายการเงินมันมีความไม่แน่นอนสูง ขณะเดียวกันทองแดงก็กำลังทวีความสำคัญขึ้นมาอย่างมากเลย ในฐานะที่เป็นเหมือนหัวใจของการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน แล้วก็เทคโนโลยีแห่งอนาคต
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งสองอย่างนี้ต่างก็สะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งในระบบการเงินของโลก และก็ในภูมิทัศน์ด้านพลังงานและทรัพยากรด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับสำหรับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมมีคำถามอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ที่ติดตามเราได้ลองนำไปขบคิดกันต่อดูครับ
ค่ะ น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ที่มันชี้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำคัญนะครับ ทั้งการที่โลกหันกลับไปให้ความสำคัญกับทองคำมากขึ้น แล้วก็การแข่งขันเพื่อเข้าถึงทองแดง ซึ่งทั้งหมดนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แล้วก็การปฏิวัติเรื่องพลังงาน คำถามที่อยากจะชวนคิดก็คือว่า มีความเชื่อหรือข้อสมมุติฐานเดิมๆเกี่ยวกับระบบการเงินโลก หรือเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรที่เราเคยยึดถือกันมาตลอดเนี่ย มีอะไรอีกบ้างครับที่อาจจะกำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรง หรืออาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย ในอนาคตอันไกลนี้จากพลวัตที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในทองคำแล้วก็ทองแดงเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่อาการเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่กว่านั้น แล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้น ที่กำลังก่อตัวขึ้นในโครงสร้างเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองของโลกก็ได้นะคะ น่าคิดจริงๆค่ะว่า ความเชื่อพื้นฐานเดิมๆเรื่องไหนบ้าง ที่อาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วในโลกยุคใหม่นี้ค่ะ